มาดูการขายอสังหาริมทรัพย์ในร้านนายหน้าที่นี่นะครับ ชื่อเซีย อิมโมบิเลอร์เนี่ยนะครับ <laughs> ก็คือ อิมมันนี่คือหมายถึงว่าอสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ อันนี้จากร้านเซีย โมบิลิตี้เนี่ยนะครับ ก็คืออสังหาริมทรัพย์เซียเนี่ยนะครับ นะมีประกาศขาย แต่ตอนนี้ไม่เปิดนะครับเรามาดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่คือร้านเขาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ขายที่จอดรถครับ 23,500 ยูโร นะประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับ เฉพาะที่จอดรถอย่างเดียวนะครับ 700,000 กว่าบาท อันนี้แปลกเข้าไปใหญ่ครับ 6.85 ตารางเมตร นิดเดียว นะอยู่ในตึกนี้เนี่ยครับ 6.85 ราคา 20,000 ก็ประมาณ 700,000 บาทนะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่เล็กๆนิดเดียว ไม่มีที่นอน อาบน้ำก็ไม่มีนะครับ เป็นพื้นที่ 6.85 ตารางเมตร เป็นซอกเล็กๆอะไรมองนั้นเนี่ยครับอยู่ในพื้นที่นี้ ส่วนอันนี้โอ้แม่เจ้า นี่ครับ อันนี้เป็น ห้องชุดนะครับ 38.4 ตารางเมตร มีห้องนอน1ห้องนะครับ นะสามารถที่จะนอนได้ อาบน้ำได้ด้วยนะมีห้องอาบน้ำด้วยนะครับ พื้นที่อยู่ในตึกนี้นะครับ นะราคา 388,000 ยูโร เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินประมาณ 14 ล้าน 4ครับ ส่วนนี้ครึ่งเดียว นะราคา ขนาดก็ครึ่งเดียวเนี่ยครับ ราคาก็ถูกกว่านะครับ นะถูกกันมันครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันนะ มี ห้องนอนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น ห้องอาบน้ำด้วยนะครับ เล็กๆ 17 ตารางเมตร ประมาณ 7 ล้านทำนองนี้นะครับก็ไม่ได้ขายแต่บ้านนะครับ นะพื้นที่เล็กๆ6ตารางเมตรกว่าๆไว้สำหรับนั่งทำงาน นะที่จอดรถก็ขายนะ นี่คืออสังหาริมทรัพย์ในปารีส